ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสวาขาตังภวตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคในจริง ด้วยสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจแน่แน่ว ขอมาโทษขอโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้วด้วยกายวาจาใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่รู้จักเดียงสามาจนถึงบัดนี้ ขอมาโทษขอโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะรับรองพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไปก่อนที่จะขอมาโทษขอโทษพระรัตนตรัยต้องนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือนะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีต นะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบัน นะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอนาคตทั้งหมดด้วยการต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกันสามหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อัจโยโนพันเต อัจจคมา ยถาภาเล ยถามุลเห ยถาอกุสเล เยมยังกรัมหา เดวังพันเตมะยัง อัจโยโน ปฏิคันหาทา อายติงสังวรยามิ ข้าพเจ้าขอวโรกาส ได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพียงไรแต่ข้าพเจ้า เป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำความผิด ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปนะเบื้องหน้า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ต่อแต่นี้ก็ได้อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในอดีตปัจจุบันอนาคตก็สิงสถิตในกายวาจาจิตสืบต่อไปนะอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา สมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว มากความเล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ และสมเด็จพระพุทธเจ้า อันจักได้ตรัสรู้ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และสมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด แต่จักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอดีตกาลล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ท่านผู้หญิงว่าครูบาอาจารย์เนาะคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณมารดาบิดา คุณทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา แต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ ให้ตานิสีเมื่อเราทำวัดรัตนาเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปก็ ต้องนั่ง บาลีว่านิสีทติปัลลังกังอาพุทธิตวา ให้นั่งคู่บัลลังก์ขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ทุกคนเลยกัน จะตั้งตัวตรงทีเดียวเอานั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเนาะ เราไปฟังอธิบายต่อไป ฉันจะวัดให้เป็นตำราไว้ลักษณะกรงนะ ลักษณะปลายกายกรงนะเป็นดังนี้ กลางลูกขบ้า ขาขวาวัดปลายนิ้วชี้กลางลูกขบ้า แล้วก็เหนือตะตุ่มนิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลาง ตั้งเขาเหนือบนขานี่ อย่างนี้ นี่เรียกว่าไม่ต้องวัดหรอกไม่ต้องวัดแต่จำไว้มันแต่วัดอย่างนี้นะ อย่างนี้เรียกว่ากายกรง ถ้าอย่างนี้หงายหน้าไป ถ้าอย่างนี้งุ้มหน้าไปไม่กรงถ้าอย่างนี้กายกรงเรียกว่าอุชุงกายังปณิทายตั้งกายให้กรงกรงอย่างนี้นะ ให้มีให้มีสัญญามั่นคงอย่างนั้น เมื่อรู้จักกายกรงแล้วก็ ให้กรงทุกคนนะ นี่แหละเราจะทำเราจะสร้างบุญกุศลใหญ่สำคัญ ที่นั่งภาวนานี่ทำใจให้หยุดให้หยุดสักกระพริบตาเดียวเท่านั้นจะไปสร้างโบสถ์วิหารการเรียนสู้ไม่ได้หรอก <laughs> เออเขาจึงได้ว่าสร้างวัดสร้างวาตดปุ๋งเดียวก็เท่านั้นก็พิจารณาความแปรผันของปัญจขันธ์ร่างกาย ว่าไม่เที่ยงยักเยื้องแปรผันเป็นของปฏิกูลเท่านี้ก็บุญมากกว่า <laughs> ให้รู้จักหลักอย่างนั้นดิ ถ้าแสวงหาเขตบุญในพุทธศาสนานะ ให้มั่นใช่นะให้ใจหยุดจะเป็นตัวสำคัญหยุดนี่มันจะไปสู่มรรคผลนิพพานนี่ ศีลเรื่องพวกพวกพวกใครทานพวกรักษาศีลนั้นมันยังไกลกว่าหยุดนี่ ไกลหยุดนี่ใกล้นิพพานนักพอหยุดเท่านั้นเราไปเข้าต้น คำสอนของพระศาสดาแล้วมายักเยื้องแปรผันแล้ว เข้าต้นคำสั่งสอนของพระศาสดาแล้ว ไอ้ที่หยุดนั่นแหละ <laughs> ตัวสำคัญ เมื่อตัวกรงดีแล้วก็ อันนี้ก็ตั้งใจแล้วนะ ออกไป ให้กำหนดเครื่องหมายเข้าไปฟังตามนะ ให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะหลับตาพอประตูตาติติแกงใหญ่แกงใหญ่แกงใหญ่กดนะปริมุขขังสติงอุปัตเปตวาตั้งสติไว้ไม่เผลอไอ้พร้อมกัน ตั้งสตินะหลับตานะ กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะกระเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยม กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะกระเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยมนี่บาปบอกซ้ำของเก่านั่นแหละ พอถูกส่วนดีแล้วก็ ให้บริกรรม ประคองใจกับเครื่องหมายที่ใส่นั้นว่า ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายขึ้นไปแค่เพลาตาหญิงซิ่งซ้ายชายซิ่งขวากรงหัวตาที่มุนตาออกตามช่องตามช่องลมหายใจออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมาย ตามเก่าว่าสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับราวตาเข้าไปฐานที่สามตรงกลางไม่ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังแล้วบนกลางกักพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อน เครื่องหมายนั้น ตรงนี้ มีกลเม็ดอยู่ เพราะ ต้องมีวิธี เมื่อ ถึงฐานที่สามแล้ว ต้องเลือกตาไปข้างหลัง เลือกตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย ค้างกันไปค้างกันไปจนกระทั่งใจหยุด ความเห็นกลับเข้าข้างใน พอความเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สามไปที่สี่ปะเจ้าเพดานที่รับประทานอาหารสำลักให้เหลือไม่ล้ำพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายอยู่ฐานที่ ที่สี่เนี่ยมาสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปฐานที่ห้าปากช่องเพดานที่รับประทาน ปากช่องคอ เหนือโลกกระเดือกมันกลางกลางปากช่องเทแก้ว และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ปากช่องคอว่าสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้งแล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเข้าออก ไม่ก่อนใส่ขวาหน้าหลังล่างบนกลางก้าพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวว่าสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้ง และเลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัวสองนิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ตรงนั้นมีศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าถัดหน้าขวาถัดดินหลังถัดไฟใต้ถัดลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง แล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ช่องอากาศกลางว่าสัมมาระหัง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 เครื่องเครื่อง กลางนั้นเป็นเป็นอากาศว่างกลางแล้วก็เป็นดวงใสเท่าดวง เท่าแก้วตาอยู่กลางนั้น ใจก็อยู่กลางดวงนั้น กลางนั้นจนกระทั่งแก้ไขจนกระทั่งใจหยุด สัมมาระหัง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 ที่ที่บริกรรมว่าสัมมาระหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาระหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดตึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันนะเข้าก็เห็นดวงใสสว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใส แต่ว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันมันก็มันสับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาระหัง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 สัมมาพอถูกส่วนก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นนึกก็เสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาระหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยหยุดอยู่เท่านั้นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ